สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้านะครับ ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆ วันนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่ทำคลิปประมูลปลาวันนี้นำ Multicolored copper สวยๆเลยนะครับ สายเลือดบ้านอาจารย์น้อยเข้ากับ yellow มุกทองบ้านคุณเก่งนะครับ ทรงปลาตัวนี้สวยมากหน้าตาเป็นทรงกระสุนเลยครับชายน้ำคมกริบตะเกียบเดียวอายุปลาจะเข้าห้าเดือนแล้วนะครับ ขนาดปลาค่อนไป หนึ่งจุดสี่ เปิดที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ค่าจัดส่ง แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ ผมแถมตัวเมีย ด้านหลังไปทำต่อได้เลยนะครับ คอกเดียวกันนะครับ ไปต่อ F ที่หนึ่งเลย ปิดประมูลวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาต่อเนื่อง 2 นาทีนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ